สวัสดีค่ะ เฮ้ยน้องเพนนี่มาแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะทุกคนมาพบกันในช่วงบ่าย น้องเพนนี่ถึงเพิ่งนอนตื่นค่ะ น้องเพนนี่ทักทายทุกคนหน่อยเร็ว เอ้ย มาอัปเดตน้องเพนนี่คือเก่าคือเดิมค่ะทุกคนโอ้นะเพิ่นอยากเว้าบ่ อีหล่าอยากเว้าบ่ลูกหึ ว้ายอยากเว้ากับแม่บ่ลูก ฮะ ฮะ เฮ้ย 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 อะกุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกุ๊กกู อะกุ๊กกุ๊กกู เฮ้ยทุกคนยิ้มดีเนาะตาฮักเออนะตอนนี้กำลังหลงลูกเจ้าของค่ะทุกคน <laughs> วัยรุ่นสามเดือนหนูได้สามเดือนแล้วค่ะ ฮะอะไรนะ อะไรนะคะ เออหนูเพิ่งนอนตื่นนั่นแม่บอกว่าบ่ให้อมมือ แม่บอกว่าบ่ให้อมมืออย่าสิอมมือได้นั่น นั่น หยุดเลย หยุดเลย บาย บาย เมื่อยแล้ว จกขึ้นมาจากอู <laughs> มานอนพัก นอนพักแป๊บหนึ่งนะ นอนพัก ก็ได้เวลาว่าง ของแม่ช่วงนอนพักนี่แหละค่ะทุกคนเออช่วงเพิ่นนอนพักนั่นแหละก็จะได้มีเวลาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะค่ะ อืมตอนเพิ่นนอนนี่เราก็กวยเพิ่นกวยอยู่อู่หม้องนี้แหละค่ะทุกคนที่ไม่เคยได้ให้เบิ่งเนี่ย เพิ่นสินอนอยู่อู่หม้องนี้เนาะค่ะเนาะลำไยก็นั่งกวยเพิ่นอยู่หม้องนี้ นะคะอันนี้จะเป็นแคร่เป็นเตียง นะคะหม้องนี้หม้องให้เพิ่นนอนพัก ส่วนมากเพิ่นสินอนอยู่อู่นะคะทุกคนเด็กน้อยเพิ่นสินอนอู่ ว้าย หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องให้เพิ่นนอนนอนเปลี่ยนผ้าอ้อมจั่งซี้นะคะทุกคน อืม ว้าย เอ้ยอาเพนนี่คนสวย อาเพนนี่คนสวยนะถ่ายบันทึกเรื่องราวบันทึกวิดีโอไว้เนาะ อืม เอาไว้ให้น้องเพนนี่ดูตอนโตเนาะ นะอืมนี่แหละค่ะทุกคนลำไยกะ คันมีเวลาว่างนะคะลำไยก็สิบันทึกไปเรื่อยๆนะคะลงไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเออ เอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งนะคะตอนโตตอนใหญ่เนาะค่ะเนาะอืม เอ้ยเอ้ย เอ้ย ผู้ใดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิคิดว่าลำไยสิมีลูกนะคะทุกคน อืม เออ ง่วงนอนแล้วเหรอลูก ง่วงนอนอีกแล้วเหรอ นะคะ เพิ่นตื่น ตื่นแล้วลำไยก็เอาเพิ่นมากินนมเนาะค่ะเนาะ กินนม กินนมแล้วก็ทำเรอนะคะ ทำเรอให้เพิ่นเรอออก เออ แล้วก็อุ้มเพิ่นย่างเล่นแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ย่างไปย่างมาเบิ่งนั้นเบิ่งนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยเอาเพิ่นมานอน มานอนพักเล่นจักหน่อยหนึ่ง อืม คันเพิ่นง่วง เราก็สิเอาเข้าอู่กล้วยอีกคือเก่าค่ะทุกคน <laughs> นี่ล่ะค่ะชีวิตประจำวันของลำไยเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ลำไยก็ออกจากงานแล้วนะคะ ออกจากงานแล้วก็มาเลี้ยงลูกนะคะ เออ เพิ่นรู้จักมองกล้องเด้อค่ะทุกคนนี่ มองกล้อง ยิ้มใส่กล้องนี่ เด็กน้อยอิหยังวะ เด็กน้อยอิหยังวะรู้จักมองกล้อง แล้วก็ยิ้มใส่กล้องว่ะ ยิ้มใส่กล้อง อืม เอ้ย เออ มาหยอกนำกันเด้อค่ะทุกคน มาหยอกเด็กน้อยนำกันเด้อ เออ อ้าย เอ้ย โอ๊ย สาวเพนนี่ วันนี้มาในชุดอะไรคะวันนี้ อันนี้ก็เป็นชุดไอ้พี่โบตันนะคะเนาะ ชุดพี่โบตันนะคะ เป็นลูกของไอ้ของหลานนี่แหละค่ะทุกคน อืม เพิ่นเอามาให้นะคะเนาะ อืม มีแต่ชุดงามๆ อืม ใส่แป๊บเดียวเพิ่นก็ใหญ่นะคะเด็กน้อย อืม คือจั่งชุดแรกเกิดเพิ่นนี่ที่ลำไยซื้อมานี่ ตอนนี้ใส่บ่ได้เด้อค่ะทุกคน ซื้อมาตั้งบักหลายหนึ่งใส่บ่ได้ ใส่ อั่น ชุดละเทื่อสองเทื่อหนึ่งค่ะทุกคน นอกนั้น อืม มา มาใส่อีกรอบหนึ่งใส่บ่ได้แล้วเพิ่นโตใหญ่เนาะค่ะ คือจั่งผ้าห่อตัวจั่งซี้ ก็บ่ได้ใส่แล้วนะคะช่วงนี้ ก็เลยว่า เออ มี มีคนเตือนอยู่ว่า อั่น อย่าฟ้าวซื้อหลายเด้อชุดเด็กน้อยว่าซั้น เออ ใส่นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วเพิ่นก็ อั่น มันโตใหญ่จั่งซี้นะคะทุกคน แม่นความเพิ่นอีหลีนะคะ อืม ลำไยซื้อคือจั่งผ้าห่อตัวจั่งซี้ ก็ได้ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่ค่ะก็คือช่วงอายุเดือนหนึ่ง เดือนครึ่งจั่งซี้ ใส่ผ้าห่อตัว แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เดือนครึ่งใส่ผ้าห่อตัว นอกนั้นก็เริ่มโตใหญ่แล้ว เออ เพิ่นยันออกค่ะทุกคน ยันออก ยันออก บัดนี้เราก็เลยใส่เป็นชุดให้เพิ่นเลย จั่งง่ายเนาะค่ะ ยามมื้อคืนจั่งซี้ อืม ไป เพราะว่าช่วง ช่วงเดือนหนึ่งเนี่ย นะคะ เออ หวาย <laughs> ช่วงเดือนหนึ่ง อั่น เพิ่นบ่ค่อยขยับเขยื้อน เพิ่นแบบเด็กน้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็สินอน มีแต่นอนกับนอน เราก็เลยใช้ ต้องใช้ผ้าห่อตัวเนาะค่ะทุกคน ใช้ผ้าห่อตัว อืม บัดนี้พอเพิ่นเริ่มขยับเขยื้อน เริ่มพลิกร่างกาย เริ่มอันนี้แล้วบัดนี้ ใช้ผ้าห่อตัวบ่อยู่เดะค่ะ เออ เพิ่นถีบออก เออ เราก็เลยต้องใส่ชุดให้เพิ่นนะคะทุกคน อืม ยามมื้อคืนนี่ต้องใส่ชุดหมีให้เพิ่นเลย บ่ บ่ เฮ้ย นั่นแม่บอกว่าบ่ให้อมนิ้ว บัดนี้ก็สิเริ่มเดะบัดนี้ค่ะทุกคน สิอมนิ้วหมอกนิ้วมือเด้เนาะค่ะ พัฒนาการของเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ อือ แต่ละช่วงแต่ละวัยเพิ่น อืม เออ นั่น ๆ ๆ ตอนนี้ก็เริ่มเว้ายากเด้อค่ะทุกคน อืม แต่ว่าช่วง ช่วงเนี้ยเพิ่นสิกินนม กินนมระยะเวลาน้อยลงนะคะ ห่าง ในระยะเวลานี่ห่างประมาณสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงเลยเนาะค่ะเนาะ กินเทื่อหนึ่ง ก็เลยให้เพิ่นกินประมาณสามออนซ์ สามถึงสี่ออนซ์นะคะ ต่อครั้ง จะต่างกัน จะต่างจากช่วงแรกเกิดนะคะทุกคน ช่วงแรกเกิดเพิ่น อ่า ให้กินทุกๆสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะทุกคน ให้กินทุกๆสองชั่วโมง ชั่วโมงละออนซ์ หนึ่งออนซ์ถึงสองออนซ์นะคะ อืม ให้กินทุกๆสองชั่วโมง อืม อืม หลาย ให้แม่ได้เว้าแหน่ อยากเว้ากับแม่บ่ลูก หือ เฮ้ย นะคะ ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เราก็เป็นแม่มือใหม่นะคะ เป็นแม่มือใหม่ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่โชคดีที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ มาอยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละนะคะ อืม <laughs> พู้นน่ะเพิ่นมักยิ้มใส่ เออ ได้มาอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ เออ ก็ให้เพิ่นช่วยเบิ่งนะคะ เพราะบางเรื่องเราก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อือ คือจั่งมื้อนั้นเพิ่นไห้แบบนอนอยู่ซื่อซื่อแหมค่ะทุกคน ไห้ขึ้นกรี๊ดขึ้นไห้แบบไห้ชักดิ้นชักงอขึ้นเลยเดะค่ะทุกคน อืม เราบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะค่ะ ลำไยนี่เอาบ่ฟังเลยค่ะ เพิ่นไห้บ่เซา แม่ก็เลยได้ลุกมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม ได้ลุกมาเบิ่งแล้วก็มาออย อือ แม่คิดว่าเพิ่นน่าสิฝันร้ายนะคะทุกคน อืม โอเคเนาะค่ะทุกคน นะคะ สำหรับคลิปนี้ลำไยก็มาอัปเดตไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อัปเดตมื้อละนิดมื้อละหน่อยนะคะ เออ เพราะว่าเพิ่นสิเริ่มยากแล้วนี่ เริ่มแอ่วแม่ละ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ อ่ะน้องเพนนี่บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย เนี่ย เอ้ย เริ่มบอกยากแล้วค่ะทุกคนมึงค่ะ พูนพูนพูน